สนับสนุนข่าวโดย
ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ 16 สาขาทั่วจังหวัดเพชรบูรณ์
Classy มีระดับ หรูหรา สง่างาม smart อย่างมีสไตล์ ยามาฮ่าแกรนด์ฟิราโนไฮบริด
นายวีรวัฒน์วัฒนวงศ์พฤกษ์นายอำเภอศรีเทพพร้อมด้วยนางณัฐการวัฒนวงศ์พฤกษ์นายกกิ่งกาชาดอำเภอศรีเทพปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะกรวดพัฒนาการอำเภอกำนันตำบลคลองกระจังกำนันตำบลสะกรวดสารวัตรกำนันผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองลงพื้นที่บ้านวังขามหมู่ที่ 3ตำบลสะกรวดเพื่อเยี่ยมชมแหล่งท่องเที่ยวบ่อน้ำพุร้อนบ้านวังขามเพื่อสำรวจและบูรณาการให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวประจำอำเภอศรีเทพพร้อมทั้งเข้าเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านวังขามหมู่ที่ 3ตำบลสะกรวดในการพัฒนาต่อยอดการเรียนรู้โดยมีร้อยเอกโยธินพมรพิพัฒน์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 3ตำบลสะกรวดให้การต้อนรับทั้งนี้ได้ลงพื้นที่บ้านร่องหอยหมู่ที่ 11ตำบลสะกรวดโดยการตรวจเยี่ยมฟาร์มโคนมที่ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศฟาร์มโคนมบุญชูเครือข่ายศูนย์บ่มเพาะเกษตรรุ่นใหม่พร้อมทั้งได้รับฟังการบรรยายจากวิทยากรอย่าง smart farmer ที่ประสบผลสำเร็จเพื่อเป็นการใช้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเศรษฐกิจและ